ไปที่ข่าวต่อไป
อ่ะหล่อนเล่าสิข่าวเนี้ยอ่ะวงการลูกทุ่งของหล่อนน่ะ
นี่ อ่า ก็ อ๊อฟศุภณัฐไงหรือว่าอ๊อฟ เอ เอฟเออ
คืออย่างนี้
แฟนแฟนของน้องธัญญา
ไม่ต้องเล่าเยอะเล่าเล่าตามข่าวมันไม่มัน
ทำไมอ่ะ
ทำสร้างภาพป่ะ
เอา
ไปขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารนะสร้างภาพไหมคนเราขับมอเตอร์ไซค์คันละห้าแสน
เอาแยะ เอา แม่ก็
BMW เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดสร้างภาพไหมวงการลูกทุ่งเนี่ยทำอย่างนี้สร้างภาพจนจริงเหรอ
เดี๋ยว ไม่ไม่วงการลูกทุ่งไม่ได้สร้างภาพก็เขาขับ บี เอ็ม อยู่แล้วแม่จะให้เขาไปเนี่ยเขามีรถอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ขับรถที่เขามีอยู่แล้วจะให้เขาไปออกคลิกมาขับก็ไม่ใช่แม่เข้าใจป่ะเขามีรถอยู่แล้วไง
อ้าว ไม่ใช่แต่ก็ไม่ทำไมอ่ะคนก็มองว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงไม่มีทางออกชีวิตเหรอจนถึงขั้นแบบไม่มีกินเหรอ
อืม
ไม่ใช
ถึงต้องไปรับส่งมอเตอร์ไซค์
่ไม่ได้จนแบบไม่มีกินจริงๆแล้วเขาก็มีเงินค่ะแต่ตอนนี้เขาไม่มีงานไง วงการลูกทุ่งไม่มีใครมีงานเลยทุกคน
บางทีมันเบื่อนะเวลาไม่มีงานก็เบื่อ
อยู่บ้านเฉยๆเบื่อก็เลยเออตัดสินใจมาขับแก๊ปได้เจ็ดแปดร้อยก็ยังดีดีกว่าอยู่บ้าน แต่อันเนี้ยไม่ดราม่าเท่ากับธัญญานะเพราะว่าเขาไปให้สัมภาษณ์ใช่ไหมพี่อ๊อฟเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่อยากให้ขับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยตีความว่าธัญญาเนี่ยเหมือนแบบหมิ่นเงินน้อยแล้วก็ดูถูกอาชีพแก๊ปจริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ฉันพูดอ่ะ ไม่ได้ดูถูกอาชีพแกร็บ
เออ
แต่ฉันกำลังจะบอกว่า ทำเนี่ยเพราะต้องการอีเวนต์เพราะต้องการเป็นข่าวเพราะต้องการเงินหรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าฉัน ฉันว่าในวงการอ่ะคนในวงการอ่ะตัวฉันเองอ่ะก็ไม่ได้คิด
อ่ะ
step เดียวมันคิด step สอง step สามไง
อ่า
อืมแต่
แล้วดูสิขี่แม่มอเตอร์ไซค์คันละสี่ห้าแสน
มี อ่า
แต่แต่ฉันจะพูดอะไรฟังนะ
เนี่ยไม่โดนไม่โดนฟ้องข่าวเมื่อกี้หรอกโดนฟ้องข่าวนี้เนี่ย
นี่ไม่ฉันจะพูดอะไรฟังฉันเคยคิดนะตัวฉันน่ะเคยอยากไปขับแท็กซี่นะ
อืม อ่า
คือสมมุติว่าช่วงไหนที่มันว่างอ่ะสี่ห้าวันอ่ะอยากจะรู้ว่าชีวิตแท็กซี่เป็นยังไงคือเจอความกดดันขนาดไหนมีรายได้เท่าไหร่เคยคิดจะไปเช่าแท็กซี่มาขับนะ
อ่า อืม
คือไม่ได้ไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอะไรหรอกแต่ว่ามันถ้ามันได้เงินด้วยก็มันก็ดีแต่ว่าอยากจะรู้
ต้องการเจอผู้โดยสารหล่อสิ
ฮะ
ต้องการเจอผู้โดยสารหล่อสิ
เออ
ไม่ใช่เผื่อได้ ไม่คืออยากจะรู้มันเป็นยังไงไงแต่นี่แต่แต่ตัวออฟเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบเงินมีอยู่แล้วล่ะ
เออ อืม
แต่อาจจะแบบว่าเอ้ยอยู่บ้านแล้วเบื่อมาขับอย่างนี้แล้วเอ้ยสนุกว่าได้ขับไปนู่นไปนี่ดีกว่านอนอยู่บ้าน
เออ
แม่
ฮะ
ดูถามนักข่าว
เออ
พวกมึงไปทำข่าวเนี้ยกูถามหน่อย อ๊อฟเขารับโปรโมทจากอีแบรนด์แอปพลิเคชันนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
อ่าเราถามนักข่าวนักข่าวบอกอุ้ยเขาดังอยู่แล้วเขาจะมาจ้างทำไม
เออ
ก็เลยมาถามไอ้จ๊ะเมื่อกี้ไอ้จ๊ะก็บอกว่าเขาก็คงอยากขี่เองใช่ไหม
ใช่ก็เขาไม่มีงานทำไงตอนเนี้ย
อ่ะแล้วจ๊ะทำไมไม่ทำบ้างล่ะบอกงานโชว์ไม่มีจ๊ะ
เอาหนูมีเนี่ยแซ่บทะลุจอเนี่ยหนูอยู่ได้แล้วทั้งชีวิตเนี่ย
โอ้โหราย่การรายการจะถอดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อา ขอบคุณขอบขอบคุณเจ้าของขอบคุณคุณบอยมากนะคะ
รายการจะถอดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ฉันว่าอะไรรู้ป่ะ
ถ้า ถ้าถอดนะเจอแน่เจอหนูขับแก๊ปแน่
ที่ฉันว่าอะไรรู้ป่ะ ฉันว่าฉันว่าออฟอ่ะมันเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไง
เออ
ชอบขี่ไหนๆก็จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์กูก็ขับแก๊ปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่แม้ว่าจะคุ้มกับค่าน้ำมันไหม แม่คิดว่า
คุ้มไหมล่ะน้ำมันน่ะ
เออคุ้มไหม
เออ มันก็น่าจะซดนะยี่ห้อ
ซดอยู่
มันก็น่าจะกินน้ำมันแต่ว่า
แต่ไม่แน่หรอกเขาอาจจะเบื่อธัญญาหรือเปล่าเลยออกขับขับรถวนไหม
แต่เขาบอกว่าเขาได้วันละเจ็ดแปดร้อยนะ
ไอ้นี่อันนี้ ไม่อันนี้ไอ้จ๊ะรู้จริงเรื่องเนี้ย
เออ เอาอะไรอะไรไปข่าวต่อไปก็เนี่ยเนี่ย
ไอ้จ๊ะรู้จริง ไอ้จ๊ะรู้จริงไอ้จ๊ะเขี่ยอะไรเมื่อกี้
อะไร เปล่าหนูยังไม่ได้เขียนเลยหนูพูดแซวเล่น
อ๋อเซลเหรอที่บอกว่าออฟเบื่อธัญญาเหรอเขาเลิกกันแล้วเหรอ
แซว เนี่ยเห็นไหมโดนฟ้องเอาทุกคนคะล่าสุดโดนฟ้องคนเดียวไม่พอจะเอาอีจ๊ะไปศาลด้วยให้ได้เอออ่ะทุกคน
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์อ๊อฟศุภณัฐค่ะ
แต่อ๋อ เอออ่ะ
ทีแรกเนี่ยเราก็อาจจะมีอายนะครับ แต่พอแบบผ่านวันแรกไปแล้ว แล้วแบบเออมีกระแสสื่อโซเชียลพูดมาอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าต้องขอบคุณมากเลยที่ทำให้ผมไม่อายอีกต่อไปไงคือจอดตรงไหนก็ได้ใครจะมองเราเราก็รู้สึกดีอะไรก็ยิ้มกลับไปให้เขา ผมมองว่าคนในในยุคนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะให้การยอมรับกับคนขยันมากกว่าที่จะคิดแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าคนคิดแบบนั้นนะผมก็อยากให้เขามองว่าเราอยากทำอะไรก็ได้ มันเป็นชีวิตของเรา แล้วถ้าใครจะว่าอะไรผมก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกความจริงหรือโลกโซเชียล ผมเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ลุยต่อดีกว่า แล้วก็จะไม่เข้าไปแก้ตัวไม่เข้าไปเถียงอะไรด้วยนะ ถ้าเกิดใครจะมาว่าอย่างเงี้ยฮะฝากถึงทุกๆ คนนะครับ ในยุคนี้เนี่ยเราเราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างดีกว่าครับ ไม่อยากให้ทุกคนไปจมกับความคิด บางทีอะคิดมากเกินไปแล้วก็เลยไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ลงมือทำอะฮะอืมอยากให้ทุกคนแบบไม่ใช้สมองในการตัดสินและให้ใช้ร่างกายมาตัดสินเลยดีกว่า สมองให้คิดแค่ว่าเราชอบอะไรก็พอแล้วที่เหลือก็คือแบบเออวิ่งเข้าหามันลงมือทำเหมือนที่อ๊อฟทำอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวฉันดีกว่าแล้วเผื่อออฟมันมา
ไม่มันเลือกไม่ได้ไม่ใช่เหรอถูกไหมเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมว่า
เออ
ก็เผื่อไงเขาใช้คำว่าเผื่อไง
ต้องการคนขับคนนี้ อูแม่แก๊ปก็มีเป็นหมื่นๆคันแล้วก็จะมาเผื่อเมื่อไหร่จะมาเจอ
เออ
โอ้โหนี่ฉันเล่า
ออฟ
โทรไปเลยเอาเบอร์ป่ะแม่
ให้ฟัง
โทรไปง่ายกว่าไหมใช่ไหม
โทรไปให้พี่ออฟมารับ
นี่ ฉันฉันไปเฝ้าร้านนะมีมีคนขับรถแก๊ปมาซื้อเอ่อก๋วยเตี๋ยวบ้านฉันนะ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บนะหล่อ หล่อ จริงๆหล่อเป็นแบบเหมือนครูสอนฟิตเนสหล่อๆเท่ๆอ่ะแต่มาขับแก๊ป
หิวขึ้นมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
หิวเขามาก
หิว
หิวเขามาก
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่กินก๋วยเตี๋ยวจะกินแก๊ป
เออ
หิว
เนี่ยดูสิมอไซค์เท่ๆ
หนูว่าจริงๆแล้วน่าเขาน่าจะชอบขับมอไซค์ด้วยแหละเอาจริงก็อย่างอย่างที่เขาบอกไง
หาเรื่องออก หาเรื่องออกว่ากันเถอะ
เออ ใช่ก็
หาเรื่องหนีหนีแฟนเขาออกมาจากบ้านป่ะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> เขาเบื่อแฟนเขาหรือเปล่าวะ
เออ ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
เขาหวานกันจะตายก็เพิ่งไปทะเลกันมาเนี่ย
ก็นั่นนะ
นี่เขากลับมาจากทะเลแล้วเขาก็มาขับแก๊ปนะแม่
ก็ไปทะเลแล้วเบื่อเลยไงแล้วก็เลยแบบมาขับแก๊ป
เฮ้ยไม่เบื่อหรอกแฟนเขาเด็กนะแม่
แกไอ้นี่
เห็นไหมจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้
อืม